สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอญ่าไอเฟลอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน ครับยกมือด้วย
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิว จักรยานคันใหม่นะครับเพิ่งได้มา2คันนะครับนี่ครับ โอ้โห โคตรเท่เลยนะครับวันนี้ครับ แล้ววันนี้พี่เอย่าก็มาถ่ายคลิปกับเราอีกแล้วนะฮะ ด้วยการรีวิวจักรยานคันใหม่ เดี๋ยวจะให้พี่เอย่าปั่นให้ดูหนึ่งรอบเอาพี่เอย่าปั่นให้ดูหน่อยครับ โอ้โห นี่
เร็ว พี่ยาไปแล้วเร็วเร็วเร็วมาแข่งกับพี่ยาเร็ว
เป็นไงแรงไหม แรงไหม แรงเนาะ โอ้โห สวยอ่ะ ดูครับดูนะฮะ มาม่าว่าสวยไหมคันนี้สวยไหม สวยเนาะ โอ้โหซื้อมากี่บาทเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่5 บาทใช่เหรอ โอ้โห ปั่นไกลๆหน่อยสิปั่นไปไกลไปหาน้อง เอ้าเฟลทำไมอยู่อย่างนั้น เฟลก็
เร็วรถพ่วงเหรอ ชน
แป๋ว
เอารถขึ้นเร็วเร็วเร็วไปแล้วแข่งกับพี่ยากันเร็วเร็วมาขึ้นเร็วเร็ว แล้ว
มาเร็วๆ ปั่นมาทางนี้ครับ ปั่นมาปั่นไปไกลๆเลย
มาหลบหลบเร็วเร็ว
ปั่นให้เขาดูไกลๆเลยนี่โอ้โหพี่ชอบปั่นเร็วว่ะ โอ้โหปั่นแรงมากเลยอ่ะโอ้ย
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
มาปั่นมาหาปะ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ปั่นมาหาปะ
เร็วเร็ว
โอ้โห
ไปเลย
เท่ครับเท่จังเลยครับ โอ้มีใครเท่อย่างงี้ไหมครับ
โอ้แรงมากเลย
โอ้โหแรงด้วยอะครับ โอ้โหแรงมากครับดูนะครับหนูดูไว้นะครับ ดูพี่เฟลปั่นนะครับโอ้โห โคตรเท่ครับ
มาอะไรอยู่ตรงนี้
เตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวป๊าน้ำให้นะครับ เข้าที่ ระวังไป โอ้ขับเร็วมากเลยครับ เร็วมากเลยครับ ตรงนี้ โอ้โหโคตรสวยอ่ะ คนขี่ก็สวยจักรยานก็สวย จักรยานสีอะไรอ่ะ โอ้โห
จักรยานมา
หนึ่งสองสามหนีน้องเร็ว เอาน้องวิ่งเลยนำหน้าได้ไง <laughs> โอ้โหขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วแอน โอ้โหดูพี่สิ ดูพี่ย่าซะก่อน โอ้โห โอ้จนบ้า ไปหาพี่ย่าเลยครับ ยกไปยกไปเลยครับเขาไว้ขี่ครับไม่ได้ยกครับ เอาวางลงแล้วก็ขี่ไปครับปั่นไปเลย หนึ่งสองสาม ไปเลย หนึ่งรอบ พี่ไอเฟลไปเอาจักรยานของลูกมาครับ นู่นครับ มาป๊าป๊าจะจัดแข่งแล้วเร็วๆเร็วๆ
ไปเลย
เอาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ย โอ้พี่ย่าซิ่งมากเลยอะโอ้โห
ตามไป เร็ว เร็วมาเร็ว
ก็วันนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับการรีวิว รถ
ไหม
จักรยาน3ล้อนะครับ
มาก
ซึ่งรถจักรยานแบบนี้นะครับก็หาซื้อได้นะครับ ตามเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปหรือที่ผมได้มาก็คือซื้อนมผง ของ IQ นะครับสูตร3นะครับเขาแถมให้2กล่อง1คันนะครับก็เลยซื้อมา เป็น4กล่องได้2คันแบกกันคนละคันนะครับให้เล่นคนละคันเพราะซื้อมา คันเดียวไม่ได้แย่งกันนะครับ ก็ เด็กๆนะครับที่อยากจะปั่นจักรยานแบบนี้นะครับบนถนนแบบนี้ต้องมีผู้ใหญ่นะครับ คอยอยู่ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของหนูๆเองนะครับซึ่งเอย่ากับไอเฟลก็มีป๊าป๊ากับมาม่าอยู่ด้วยก็ปั่นได้นะครับถ้าไม่อยู่ก็ไม่อนุญาตให้ปั่นนะครับก็วันนี้ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืม กด อะไรครับพี่เอย่า
กดแชร์
กด
กดไลค์ กระดิ่งกิ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนบ๊ายบายพ่อก่อนบาย
บ๊ายบายเอย่าบ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบาย